ในโลกของคนตาบอด คนตาดีเพียงข้างเดียวสามารถเป็นราชาได้ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไวรัสมรณะได้ฆ่าผู้คนและทำลายการมองเห็น พวกเขาต้องจมอยู่กับความมืดมิด หลายสิบปีต่อมาแนวคิดเรื่องการมองเห็น ถูกมองว่าเป็นเรื่องงมงาย มากล้าเธอกำลังจะคลอดลูกโดยมีหมอตำแยชื่อแพรีส ระหว่างที่ทำการคลอด เธอก็เห็นศีรษะเด็กกำลังออกมา มาก้าถามกับหมอตำแยว่าสามีของเธอที่ชื่อว่าบาวาวอสเนี่ยอยู่ที่ไหน หมอก็บอกว่าสามีเธอไม่ว่าง ยังไงก็ตามเธอต้องการให้สามีอุ้มลูกเป็นคนแรก ทันใดนั้นเสียงแตรศึกก็ดังขึ้นทำให้มาก้ารู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เธอยืนยันที่จะรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หมอจึงยอมบอกว่ามีชนเผ่าอื่นบุกรุกเข้ามาในหุบเขาออเคนีของพวกเรา บาบาวอสสั่งให้กองทัพเข้าต่อต้านโดยทันที พลดมกลิ่นบอกว่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงสุนัข ม้า และกองทัพผู้ชาย จากนั้นเขาก็สั่งให้นักปราชญ์ที่รับรู้ด้านอารมณ์ มาเท่าดูว่าศัตรูต้องการอะไร เธอรับรู้ได้ถึงเจตนาอำมหิตในอากาศ หัวหน้าทัพบาบาวอสจึงถามผู้รู้ที่ชื่อว่าไอราส กองทัพศัตรูใหญ่แค่ไหน ไอราสสรุปว่ามีม้าอีกสิบกว่าตัวและทหารอีกสองร้อยคน สุดยอดเลยครับ มองไม่เห็นยังรู้ขนาดนี้ ขณะเดียวกันหมอก็ทำการคลอดแต่มาก้ากังวลเรื่องการโจมตี และสัมผัสได้ว่าหมอกำลังโกหกอะไรเธอ มาก้าจึงบอกหมอว่าเธอสามารถคุยกับนกและได้ยินเสียงอนาคตขณะนอนหลับได้ หมอจึงยอมบอกว่านกฮูกเตือนข้าเรื่องที่มีคนค้นหาแม่มดกำลังใกล้เข้ามา ขณะเดียวกันผู้ค้นหาแม่มดก็กำลังเดินขบวน หัวหน้าชื่อธรรมคีจุน เขากำลังรอเกเทอร์แบ็กซึ่งเป็นคนทรยศจากเขาออเคนี แบ็กต้องการให้แก้เชือกแต่นายพลดึงเขาลงจากหลังม้า ด้วยความกลัวแบ็กบอกว่าเขาเป็นคนให้ศัตรูมาที่หมู่บ้าน เพราะแบ็กมีข้อมูลเกี่ยวกับเจอราเมลคนนอกรีตที่ฆ่าน้องสาวของราชินี นายพลเฆี่ยนตีแบ็กเพื่อต้องการข้อมูลเพิ่มเติม แบ็กเปิดเผยว่ามาก้าเป็นหญิงแปลกหน้าที่มาในหมู่บ้านอัลเคนี ขณะที่มาถึงเธอตั้งครรภ์ได้สามเดือน เธอไม่เคยบอกว่าใครเป็นพ่อเด็ก แต่แบ็กเจอสร้อยคอที่สลักชื่อว่าเจอราเมลแบ็กจึงบอกทามาคีว่าหากพวกเจ้าโจมตีหมู่บ้านตอนนี้ ลูกของเจอราเมลก็จะตกอยู่ในมือของเอง มาก้าได้ให้กำเนิดทารกเพศชายที่แข็งแกร่ง ในไม่ช้าเธอก็คลอดลูกสาวอีกคน ลูกของเธอจึงเป็นฝาแฝดกัน ในป่าเผ่าออเคนีเตรียมต่อสู้กับผู้ค้นหาแม่มด เมื่อศัตรูวิ่งขึ้นมาบนกำแพง พวกเขาเฆี่ยนตีพวกมันจากด้านบน ทันใดนั้นพวกศัตรูก็เงียบลง พวกเขาคิดว่าศัตรูแพ้แล้ว แต่ไม่ใช่ การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป โดยเผ่าออเคนีทุ่มเทสุดความสามารถเพื่อปกป้องดินแดนของตน ศัตรูวางบันไดขึ้นบนกำแพงอย่างรวดเร็ว ศัตรูทุกคนต่างตรงมาที่บาบาวอส พวกมันล่ามคอบาบาวอส แต่บาบาวอสก็ตัดเชือกออกได้ในตอนสุดท้ายเขาสั่งให้ทุกคนขึ้นไปอยู่เหนือกำแพง เมื่อทุกคนปลอดภัยบาวาวอสก็ตัดเชือกที่ยึดกำแพงไว้ เหตุการณ์นี้มันทำให้เกิดหินถล่มใส่ศัตรูจำนวนมาก อายุราผู้รู้ในกองทัพบอกว่าศัตรูแทบไม่เหลือกองกำลังแล้ว มีเพียงแต่ กองทัพเล็กๆอยู่ด้านหลัง เขาสัมผัสได้ถึงกลุ่มความเกลียดชังที่ริมแม่น้ำ บาบาวอสแน่ใจว่าศัตรูคงยอมแพ้แล้ว เขาสั่งให้ทุกคนกลับไปที่หมู่บ้านและเตรียมพร้อมรบอีกครั้ง ในขณะเดียวกันมาก้าซึ่งน้ำตาไหลที่อุ้มลูกของเธอ หมอบอกว่าตามกฎหมายชื่อแรกที่พูดกับลูกต้องเป็นชื่อพ่อ ไม่ควรพูดชื่อว่าบาบา ไม่เช่นนั้นมันจะเกิดอันตราย มาก้ากระซิบกับลูกๆว่าเจอราเมโลเจอราเมโลคือพ่อของพวกแก มาก้าบอกว่าเจอราเมโลนั้นเป็นเพียงคนแปลกหน้า เธอเจอเขาตอนที่หลงทางในพายุหิมะ หมอบอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่นกฮูกบอก เมื่อมาถึงหมู่บ้าน บาบาวอสบอกกับทุกคนว่าผู้ล่าแม่มดส่วนหนึ่งอยู่ในดินแดนของพวกเรา พวกเขาสับสนมาก เพราะที่นี่มันไม่มีแม่มดนี่ บาบารีบจัดเตรียมกองทัพที่อื่นโดยทันทีก่อนที่พายุจะหยุดลง เขาไปเยี่ยมลูกๆของมาก้าและทักทายด้วยความอ่อนโยน หมอถามว่าหินได้ฆ่าศัตรูทั้งหมดหรือไม่ บาบาก็บอกว่าไม่ มาก้าก็เลยกังวลว่าวันนี้เขาจะรอดหรือเปล่า หลังจากนั้นกองทัพก็มาหาบาบา พวกเขาคิดว่ามาก้าคือสาเหตุของการโจมตีครั้งนี้ เมื่อได้ยินดังนั้นมาก้าก็ตื่นตระหนก แต่แพริสบอกว่าบาบาจะดูแลเรื่องนี้เอง แม่หมอก็เปิดเผยว่าเจอราเมลอทิ้งข้อความไว้ที่แท่นบูชาในวันที่เธอมาที่หมู่บ้าน ชาวบ้านบอกให้มอบผู้หญิงและเด็กไปให้ผู้ค้นหาแม่มดซะ เรื่องราวจะได้จบ บาบาและทหารของเขายืนยันที่จะไม่ส่งครอบครัวนี้ให้ใครทั้งนั้น แม่หมอได้ออกมาเตือนว่าพวกแกทั้งหมดคืออัลเคนีนะ เธอบอกว่าผู้ค้นหาแม่มดกำลังมาจากบนเขาและกำลังจะเผาหมู่บ้าน หากผู้มันหาว่าแกทั้งหมดเป็นแม่มด พวกเองจะยอมส่งมาก้าให้มันหรือไม่ แล้วเธอยังชี้ให้เห็นสะพานที่เจอราเมลอสร้างขึ้น คนในหมู่บ้านก็สงสัย เฮ้ย กูอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นสะพานเลยว่ะ แม่หมอบอกว่าใครที่เชื่อข้าก็เตรียมเก็บข้าวของหนีได้แล้ว ต่อมาชาวบ้านในเผ่าอัลเคนีก็วิ่งไปที่สะพาน โชคดีที่มันมีอยู่จริง เมื่อผู้ค้นหาแม่มดมาที่หมู่บ้าน มันก็ตกใจ เฮ้ยไม่มีใครเลยว่ะ แต่ชายคนหนึ่งได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ พวกมันจึงตามเสียงเด็กนั้นไป ชาวบ้านค่อยๆข้ามสะพาน แต่หลายคนเสียการทรงตัวและหล่นลงไปด้านล่าง บาบาเป็นคนสุดท้ายที่ข้ามไป เมื่อผู้ล่าแม่มดมาถึง พวกเขาก็ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่แล้วเสียงเด็กก็ร้องไห้อีกครั้ง หัวหน้าศัตรูจึงผลักแบ็กไปที่สะพาน และเขาก็สั่งให้ทหารตามไป เมื่อบาบาถึงอีกฝั่ง เขาก็ตัดเชือกอีกข้างหนึ่งของสะพานทิ้ง ขณะที่กำลังจะตัดอีกข้างหนึ่ง แบ็กก็ขอความช่วยเหลือไว้ บาบาจึงรอเขาข้ามมาก่อนที่จะตัดสะพาน ทำให้ทหารหลายคนของชาวล่าแม่มดตกลงไปด้านล่าง ทามาคีจึงบอกให้รีบแจ้งข่าวนี้ไปยังราชินี ที่ในวังราชินีเคนอธิษฐานขอคำแนะนำและเส้นทางที่ชัดเจน เมื่อได้รับสารเธอก็แจ้งไปยังลอร์ดและเลดี้ ผู้ที่ได้รับพลังแห่งแสงเจอราเมโลยังมีชีวิตอยู่ ราชินีถามหมอว่าพลังแห่งแสงสามารถส่งต่อไปยังเด็กได้หรือไม่ หมอบอกว่าไม่ แต่ราชินีไม่เชื่อ แล้วมึงจะถามทำไมวะ เธอบอกว่าพลังแห่งแสงนั้นบิดเบือนความตั้งใจของพระเจ้า จากนั้นเธอก็สั่งให้เลดี้ซีส่งข้อความไปยังกองทัพให้ล่าตัวเจอราเมลอพร้อมกับลูกๆของมันกลับมา อีกด้านมาก้าก็แจ้งให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับเจอราเมลอเธอบอกว่าเจอราเมลอสอนเรื่องนอกรีตและมีพลังที่เรียกว่าเวทมนต์ พลังนี้มนุษย์ทุกคนเคยมี เขาบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าสร้างนั้นแท้จริงแล้วสร้างโดยมนุษย์ และมนุษย์ก็มีพลังที่เรียกว่าการมองเห็น เธอรับรองว่าทุกคนจะพบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หากปฏิบัติตามคำแนะนำของเจอราเมรอล สามสิบ วัน สามสิบ คืนชนเผ่าอาคินีออกเดินทางเพื่อค้นหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทุกคนมาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บาบาถามผู้ดมกลิ่นว่ามีอะไรอยู่ในนั้น แล้วเขาก็ได้คำตอบว่าเจอราเมรอลได้ทิ้งวัสดุก่อสร้างและปศุสัตว์ไว้เพื่อสร้างหมู่บ้านใหม่ แม่หมอเตือนว่าสักวันผู้ค้นหาแม่มดก็จะพบกับหมู่บ้านแห่งนี้เป็นแน่นอน ดังนั้นในฐานะหัวหน้าพวกเขาต้องระวัง เช้าวันหนึ่งบาบาเดินเข้าไปในป่ากับลูกๆ ทันใดนั้นก็มีหมีตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาทำให้เขาทำเปเด็กหล่น เขาพยายามซ่อนตัวจากหมีแต่เสียงของลูกๆดึงดูดมัน บาบาต่อสู้กับลูกเพื่อปกป้องหมี มีลูกธนูลูกหนึ่งปักเข้าที่กลางหลังสัตว์ร้าย ชายนักธนูกล่าวว่าลูกๆของเจ้าปลอดภัยดี บาบารู้ทันทีว่าชายคนนั้นคือเจอราเมลบาถามว่าจะพาเด็กไปด้วยไหม เจอราเมลบอกว่าไม่ ตอนนี้ก็มีงานอื่นที่ต้องทำ เขาขอให้บาบาวอสช่วยดูแลลูกเขาให้เป็นอย่างดี เขามอบกุญแจให้บาบาวอสเพื่อเปิดถ้ำแห่งหนึ่งในวิหาร บอกแม่หมอว่าของที่อยู่ในกล่องเป็นของลูกๆ บาบาถามว่าอะไรอยู่ในกล่อง เจอราเมลก็บอกว่ามันเป็นความรู้ที่จะนำไปสู่โลกใหม่ ก่อนจากไปเขาบอกให้ตั้งชื่อลูกว่าฮานิวาและโคฟุน เกเตอร์แบ็กที่อยู่ในป่าบังเอิญได้ยินบาบาเรียกชื่อเจอราเมลเกเตอร์แบ็กบอกเรื่องนี้กับโซเตอร์แบ็กป้าของเขาทันที แต่ดูเหมือนว่าป้าของเขาก็ไม่สนใจอะไร แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก เกเตอร์แบ็กเตือนว่าแม่ของผมอะถูกเผาทั้งเป็นเพราะตั้งคำถามด้านสติปัญญา บาบากลับมาที่บ้านและบอกมาก้าว่าเขาเจอเรเมลในป่า จากนั้นเขาไปที่ถ้ำเพื่อนำกล่องกลับบ้าน ในขณะเดียวกันเกเตอร์แบ็กก็มาหาชาโดซึ่งเป็นบุคคลลี้ลับ เธอสามารถปลอมตัวและปกปิดร่างกายจากการตรวจจับ เกเตอร์เดาว่าชาโดน่าจะเป็นผู้หญิงเนื่องจากผู้ชายเงอะงะเกินกว่าจะซ่อนตัว แม้แต่อายุราชก็ไม่สามารถสัมผัสหรือได้ยินเธอ เธอขอให้ชาโดสอดแนมปารีเธอคิดว่าแพรรี่คือแม่มด ชาโดเคลื่อนไหวอย่างยิมนาสติกไปรอบๆทั้งสองและพยักหน้าสองที คนตาบอดมันจะไปรู้ไหมว่า ที่บ้านบาบาเปิดกล่องและพบกับเรือของเล่น จากนั้นแพรรี่ก็มาถึงเนื่องจากเจเรเมลบอกให้บาบามาปรึกษาเธอ พวกเขาเปิดกล่องและพบกับหนังสือหลายเล่มอยู่ด้านใน บาบาไม่รู้จักหนังสือและคิดว่าไอ้พวกนี้จะสร้างโลกใหม่ได้ยังไงกัน ในทางกลับกันปารีรู้ว่าสิ่งเนี้ยหมายถึงการเรียนรู้ มากล้าคิดว่าลูกๆเธออาจจะเห็น แต่นั่นจะนำโชคร้ายมาสู่พวกเขาและบังคับให้พวกเขาต้องออกจากหมู่บ้าน ดังนั้นเธอจึงซ่อนหนังสือจนกว่าเด็กๆจะอายุครบ สิบสอง ปีตามที่เจอราเมลบอก ปารีบอกพวกเขาว่าตอนนี้มีบางคนกำลังแอบฟังพวกเราอยู่ แต่เขาจับมันไม่ได้เพราะมันหนีไปแล้ว ชาโดบอกข้อมูลเท็จกับเกเตอร์แบ็กโดยอ้างว่าทั้งสามคุยกันเรื่องดูแลเด็กเท่านั้น เกเตอร์แบ็กบอกว่าเขาจะส่งข้อความลงในขวดน้ำและโยนมันสามครั้งต่อวัน จนกว่าศัตรูจะพบสักข้อความหนึ่ง หลังจากโยนขวดทิ้งเขาก็จูบโซเตอร์แบ็กอย่างสนิทสนม อะไรวะ นอกจากจอร์ดี้แล้วก็เจอเบอร์นี่แหละ ถัดมาบาบาก็มาหาเกเตอร์แบ็กบอกว่าเขาอะนอนไม่หลับเลย แม่งเหมือนจะมีพวกสอดแนมมาสอดแนมในหมู่บ้านเรา ในบรรดาคนในหมู่บ้านนายน่าจะรู้ดีที่สุดนะ เพราะที่แม่ของนายตายก็เพราะต่อต้านฉันไม่ใช่เหรอ เกเตอร์แบ็กก็บอกว่ากูไม่รู้ บาบาเตือนว่าในหมู่บ้านอ่ะฉันคือกฎหมายถ้าฉันรู้ว่าใครมันแทงข้างหลังนะฉันจะทุบไม่ให้หน้าสั่นเลยในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งทามากิก็ได้เผาหมู่บ้านไปเรื่อยๆเขาก็ถามผู้รอดชีวิตว่าเอ้ยรู้จักเจอราเมลอไหมชายชราก็บอกว่าผมไม่รู้อะไรเลยทามาคีมันก็เลยตัดหูคนแก่ออกที่ในวังหลอดก็อ่านข้อความจากทามาคีบอกว่าเราควรยกเลิกภารกิจและถอยกลับเมื่อราชินีอ่านเองเธอก็รู้ทันทีว่านี่มันของปลอมที่จะมีการเข้ารหัสในข้อความเพื่อหลีกเลี่ยงการปลอมแปลงราชินีกล่าวหาว่าหลอดอะปลอมข้อความคุกเข่าลงซะราชินีบอกว่าทามาคีรับใช้ฉันมายี่สิบกว่าปีแล้วมันไม่เคยยอมแพ้ใครเลยราชินีถามว่าใครเป็นคนปลอมจดหมาย ลอร์ดจึงสารภาพว่าลอร์ดเคนแล้วก็เลดี้ซีด้วยเหตุนี้ราชินีจึงใช้มีดที่ฝังอยู่ของเธอปาดคอชายคนนั้นหลังจากนั้นเธอก็เรียกคนใช้มาปฏิบัติขณะที่เธอกำลังอธิษฐานในคำอธิษฐานของเธอเธอเรียกเจอราเมลอว่ารักแท้เพียงหนึ่งเดียวของข้าเธอบอกว่าถ้าเจอราเมลอกลับมาหาเธอและมอบพลังให้กับลูกๆของเราเธอจะให้อภัยเธอจะละทิ้งเทพเจ้าเพราะลูกๆของเธอจะกลายเป็นเทพเจ้าคนทรยศสองคนที่ปลอมแปลงจดหมายได้ถูกจับตัวไปพวกเขาอ้างว่าราชินีให้ความสำคัญกับเจอราเมลอมากกว่าความเป็นอยู่ของประชาชนแต่เธออ้างว่านั่นมันประสงค์ของพระเจ้าเธอยังพร่ำเพ้อพรรณนาว่าการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่คือการต่อสู้กับแสงสามปีต่อมาเผ่าโอเคนีได้สร้างหมู่บ้านใหม่ของพวกเขาปารีไปเยี่ยมเด็กๆเธอรู้สึกถึงความเศร้าและความสุขที่ล่องลอยมาในอากาศมากล้าบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมเด็กๆหาของเล่นได้เร็วนักเอาก็มันมองเห็นไงแค่นี้ไม่รู้อีกปารีประกาศว่าฝาแฝดทั้งสองคือจุดเริ่มต้นของโลกใหม่เธอขอให้ทั้งคู่ไปบอกความจริงกับชนเผ่าซะแต่มากล้าบอกว่าควรซ่อนพวกเด็กๆไว้ก่อนเพราะพวกเราถูกสงสัยว่าเป็นแม่มดเด็กทั้งสองได้รับการเลี้ยงดูผ่านทางหูจมูกลิ้นกายใจยกเว้นดวงตาเด็กๆกังวลว่าตัวเองนั้นเป็นตัวประหลาดมาก้าผู้เป็นแม่จึงบอกเขาว่าประสาทสัมผัสทั้งสี่ก็เพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วหลายปีต่อมาวันเกิดปีที่สิบสองของฝาแฝดก็ใกล้เข้ามาปารีตื่นเต้นมากแต่มาก้าและบาบายืนยันว่าจะไม่แนะนำหนังสือให้พวกเขามันจะทำให้พวกเขาปลอดภัยซึ่งเรื่องนี้ปารีสประหลาดใจอย่างมากเธอแนะนำว่าสักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องค้นพบตัวของเด็กพวกนี้เธอควรให้เด็กนั้นเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญโลกในวันนั้นปารีสได้เชิญฮานิวาและโคฟุนไปที่บ้านของเธอเธอได้มอบหนังสือตามคำแนะนำของเจอราเมเล่าที่ทิ้งไว้ให้เธอบอกว่าบาบาวอสไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเธอและเล่าเรื่องที่ผ่านมาให้กับพวกเขาฟังแต่โคฟุนก็ไม่เชื่อแบบอะไรวะไม่เชื่อหรอกไปแล้วปารีสจึงเตือนว่าเอ้ยอย่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะที่บ้านโคฟุนก็สงสัยว่าพวกเขาอาจจะเป็นแม่มดและเรื่องราวเกี่ยวกับการมองเห็นน่ะก็เป็นความจริงแต่ฮานิวาบอกว่าไม่ใช่และเธอมีความจริงที่อยู่ในมือแล้วเธออ่านจดหมายของเจเรเมเล่าแล้วบอกว่าคนส่วนใหญ่เคยมองเห็นได้แต่มนุษย์พวกนั้นก็ได้ทำลายล้างโลกพระเจ้าจึงลงโทษพวกเขาด้วยการทำให้มองไม่เห็นเจเรเมเล่าสั่งให้พวกเราออกจากหมู่บ้านและตามหาเขาเมื่อพวกเราโตขึ้นบาบาได้ยินพวกเด็กๆอ่านจดหมายเขาจึงไปเผชิญหน้ากับปารีสเธอบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่เด็กๆควรทำและนายไม่ควรบอกมากล้า เด็กๆพวกนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ฉันไม่ค่อยได้เป็นคนดีเลย นี่เป็นโอกาสเดียวที่ฉันจะได้ตอบแทนโลกบ้าง ในไม่ช้าพวกเด็กแฝดก็ปีนขึ้นไปบนน้ำตกเพื่ออ่านหนังสือกัน แล้วหนังก็ตัดจบที่สงสัยก็คือเด็กๆมันอ่านหนังสือออกกันได้ไงวะ ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า see สามารถรับชมเรื่องเต็มได้ที่ Apple ที วี